สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา เออสำรวจล็อกนะคะที่ ที่ออมเนี่ย ได้เก็บสะสมของไว้ในนั้นหรือว่าเอาไว้ เอาไว้ในตรงนั้นจะมีทั้งสกุชชี่หนังสือแล้วก็สิ่งต่างๆมากมายนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็จะมีการท้าต่อด้วยนะ อย่าลืมทำกันด้วยนะคะ ถ้าออมท้าต่อใคร อยากให้ท้าต่อกันอยากให้ทำกันเยอะๆนะเพราะว่าอันนี้เราไปดูในคลิปมานะเพราะว่า สามารถไปดูในคลิปได้นะ อันดับแรกนะเดี๋ยวไปดูกันเลยกันเลยค่ะ โอเคกลับมากันแล้วนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่หน้าตู้ของออมเองนะ ออมจะไม่ถ่ายดูนะว่าออมห้องออมเป็นไงถ่ายดูแค่ตู้ เคยสังเกตไหมว่าเวลาเราไปซื้อตู้มันจะมีตู้แบบเนี้ยเป็นสองอัน จะเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีอีกล็อตหนึ่งนี่ล็อตนี้เลย เปิดเลย แท่นแท่นแท่นแต่ไม่ใช่ล็อตของออมหมดนะล็อตนี้กับล็อตนี้เป็นของพี่สาวนะ ส่วนล็อตนี้จะเป็นของออมเองน่ารักไหมล่ะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ก็อันดับแรกนะคะก็จะมีเป็นกระปุกออมสินออมเองนะน่ารักมาก สลามเอาไว้เล่นนะออมอันนี้ออมทำเองนะ แล้วก็เป็น กระปุกพวก สะสม สะสมของนี้นะก็จะเป็น <coughs> นาฬิกาแล้วก็แหวนนะ แล้วก็จะมีทั้ง แมว แล้วก็ ตุ๊กตาผู้หญิงน่ารักมากเลยอ่ะ เหมือนสมัยตอนที่เราเด็กๆทำผมสั้น แล้วก็มี เออสร้อยข้อมือนะ กับ ไหนอีกอันนึง ไหนอ่ะเอาหาย มันจะมีริบบิ้นอยู่อีกอันนึงอ่ะ แสดงว่าหายไปไหนแล้วช่างเถอะเดี๋ยวเก็บอันนี้ดีกว่าเพื่อเป็นการ ไม่ทำอะไรให้มันตกใจ โอเค อันนี้ก็เอาอันนี้ด้วย ป้องกันอันตราย นะ โอเค ก็จะมี กระปุก นี่จะเป็นกระปุกเลมอนนะ ในนี้ไม่ได้ใส่เลยนะสกุชชี่ก็จะมีซาลาเปาสโลมากนะ ของไม่แท้นะคะ อันนี้เราซื้อมาจากฟิล์มนะ กิว น้องไข่ มีแท็กนะของแท้ เขียนว่ากิว อันนี้ซื้อมาจากปามี่นะจ๊ะนะคะ ปามี่นะจ๊ะเนี่ยเหลือหน้าสุดท้ายแล้วนะ ซูมหน่อย ซูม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 โอเคละ ปามี่เหลือหน้าสุดท้ายแล้วนะนี่ อันนี้ไม่ใช่หน้าสุดท้าย แล้วก็เป็นอันเนี้ยซื้อมาจากปามี่นะจ๊ะเหมือนกันนะ เป็นแพ็กเกจ มันเป็นเหมือนขนมปังไส้อะไรสักอย่างนะ ตัวนั้น Hello Kitty อืมน่ารักมาก ตอนนี้ยังไม่ได้ไปหาดูของแท้นะ ของแท้ไม่เจอ แล้วก็มี Hello Kitty Swiss Craft นะ อันนี้เป็นของไม่แท้นะ เพราะไม่มีแพ็กเกจ เอ๊ะ เพราะไม่มี เขาเรียกว่าอะไร ไม่มี บาร์โค้ด เป็นต้นหอม เป็นแพ็กเกจลาคุมานะ สโลนิดเดียว ครัวซอง เป็น เขาเรียกว่าอะไร cinnamon roll นะ slow มาก เป็นของแท้ นะ อันนี้อีกไปดูกันเลย อันนี้นะ มาดูกันเลย ส่วนนี้นะคะก็จะมี เป็นอันนี้นะ ของปามี่นะจ๊ะนะ แล้วก็เป็น เป็นเดโคนะ สิบห้าบาท ต้องซูมนะ ไปให้ซูมดิอ๋อไม่ได้ไม่ได้มีแล้วนะว่ามันไม่ซูมสักที โอเค จะซูมอัตโนมัตินะ แล้วก็เดโคอนเล็ก เออเออซูมไม่ออก เป็นอันนี้เป็นโน้ตนะที่เราซื้อของมา ยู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  เดโคอนเล็ก น่ารักมาก แล้วก็เป็นอันนี้นะ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะ โอเคนะคะมาอันต่อไปกันเลย อันต่อไปนั้นจะเป็นหนังสือ หนังสือไม่ยาก ถ้าอยากเป็นที่รักก็ อืม เอาไว้ตรงนี้ด้วย แล้วก็ไม่ยากนะ ถ้าอยากกล้าแสดงออก เอานี้ไปอ่าน อ่านจนจบเล่มนะ แล้วก็เป็น บัญชีนะ ไม่เปิดให้ดูว่ามันมีเท่าไหร่นะ กลัวมันจะมากสำหรับเกินไปสำหรับบางคน แล้วก็ช็อปชิม มีทุกจังหวัดเลยนะ อันนี้แนะนำให้คนทุกจังหวัด อันนี้ได้มาแบบฟรีๆนะ เอามานั่งอ่านเอง แล้วก็มีโน้ต เป็นโน้ตแบบนี้นะ กับโน้ตอันข้างล่างเลยนะ อันนี้มัน เป็นของเรียนไว้ก่อน อันนี้แอบไว้แอบไว้ เดี๋ยวพี่สาวมาเจอเข้าแล้วก็จะขโมยไป โอเคก็หมดแล้วนะ แล้วก็มีอย่างหนึ่งเลยคือที่ลืมไม่ได้ นี่ ตัวแก้วน่ารักมาก สำหรับ สำหรับตัวกุชชี่นี้ที่ออมชอบมากที่สุดนะ ก็จะมี สามอันนะที่ทุกอันเลยได้นะทุกอันเลยออมชอบทุกอันเลยนะ เพราะมันสโลนะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ฟลุปอีกก่อน อืมมีนี้ด้วยน่ารักมาก โอเค เดี๋ยวมาคุยกันเลย โอเคนะคะ กลับมากันอีกแล้วนะ พอดีแบบ ออมจะบอกว่าออมจะขอท้าต่อปามี่นะจ๊ะนะคะ คนคนแรกคือปามี่นะจ๊ะ คนที่สองก็คือสุกัญญานิยมการนะคะ แล้วก็คนที่สามก็เป็นโซเฟียนะจ๊ะนะ แต่ว่าถ้าโซเฟียนะจ๊ะติดตามช่องนี้อยู่ก็ขอบอกว่าขอให้โซเฟียทำด้วยนะคะ เพราะว่าอยากให้โซเฟียทำมากเลย ไม่เคยรู้จักโซเฟียนะ แต่โซเฟียก็อาจจะติดตามช่องเราก็ขอให้ทำด้วยนะ แต่ก็ แล้วก็ส่วนใครที่อยากทำก็ทำนะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุบุจุบุอย่าลืมทำกันด้วยนะปามี่นะจ๊ะ ปามี่นะจ๊ะ สุกัญญานิยมการ แล้วก็เออ โซเฟียนะจ๊ะนะคะ ถ้าถ้าอยู่ในช่องนี้นะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย